วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม EU Beach Clean Up กันค่ะ แล้วก็กำลังจะเดินทางออกไปยังเกาะสาก เมืองพัทยา เพื่อที่จะทำการเก็บขยะ จัดแล้วก็คัดแยกขยะ นับขยะ เพื่อที่จะ ให้ทางมหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็น partner ของเราในงานนี้นำไปทำการวิจัยต่อไปค่ะ ครั้งนี้เนี่ยจะมีคนมามากกว่าครั้งที่แล้วถึง 2-3 เท่าเนอะเพราะว่า เราจะมีทั้ง EU staff เรามีทั้ง Public Volunteer แล้วก็มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็นักวิจัย ก็คือทั้งหมดเกือบ 150 คนค่ะ
หน้าที่ของฝนในฐานะ Press and Information Trainee นะคะ ก็คือการผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ทั้งเชิงข้อเขียน แล้วก็เชิงภาพกราฟิก เพื่อที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายของ EU แล้วก็โปรโมท ข้อริเริ่ม แล้วก็การริเริ่มโปรเจกต์ต่างๆ ของ EU ให้กับเพื่อนๆที่เป็นคนไทยทั้ง นักเรียน แล้วก็ Young Professionals นอกจากนั้นฝนยังช่วยคิดคอนเซปต์แคมเปญต่างๆ แล้วก็ช่วย Press Officer ของที่นี่นะคะในการประสานงาน แล้วก็จัดอีเวนต์ในเชิงวัฒนธรรม แล้วก็ ศิลปะต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะฝนยังประทับใจที่พี่ๆที่นี่ทุกคนรับฟังความคิดเห็นของเราทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แล้วก็สามารถ แสดงไอเดียแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ ให้กับพี่ๆได้พิจารณา
<laughs>